ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเขานางนมนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเลาะครับ ไปกันเลย ไปกันครับ บริเวณวัดก็อาจจะเงียบสงบนะครับ บ่ค่อยมีคนมาได้ โอ้ย ขึ้นมาได้ครึ่งหนึงครับ รู้สึกว่าเมื่อยละ วันนี้ก็บ่เคยมาครับ เพิ่งมาเป็นครั้งแรก แต่ว่ามาเขื่อนน่ะมาดูอยู่ แต่ก็บ่ได้มาโดนแล้ว อาจจะเป็นปีสองปีได้มั้ง เพิ่งเข้ามา เบิ่งสีพันยาผมครับ ลิ้นหอย เล็กนิดหน่อยครับ เดี๋ยวหน่อยก็ ถึงยอดเขาแหละ ไปเบิ่งกันครับว่า บนเขาอ่ะ จะมีอย่างที่น่าสนใจบ้าง ไปกันครับ แล้วเราก็มาถึงครับ ประตูสวรรค์ เขานางนม โอ้ มาหอดแล้วขาอ่อน ครับและนี่ก็คือเอ่อ บริเวณยอดเขานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งวิว ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นวิว ของเขื่อนราชโลธรนะครับ เห็นได้ไกลมากเลยครับเนี่ย โคตรไกลครับพี่น้อง เดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งอีกด้านหนึ่งเนาะ นี่แหละครับ ขึ้นมาแล้วก็จะเห็น มุมสวยๆของเขื่อนราชโลธรอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่ก็เอาซะ ขาอ่อนกันเลยทีเดียว และนี่คืออีกมุมหนึ่งครับ ทางนี้ก็จะเห็นแบบเป็น บ้านเมืองคนละครับ ต้องบอกว่าขึ้นมาแล้วมุ้ยผู้ใดครับ นี่แต่ผมกับเมียนี่แหละขึ้นมา ข้างบนก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะครับ แล้วก็จะมีจุดให้ไหว้พระ รอบๆ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ ครับเข้ามาข้างในโบสถ์แล้วนะครับ ก็จะมาพอกับรอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็มีพระอยู่สามองค์ครับ มีจุดให้ทำบุญ ทำบุญกับโลงศพน้ำครับ นี่คือบริเวณข้างในครับ ครับบุญใดที่ลูกได้เฮ็ดในมื้อนี้เด้อ ก็ขอให้ส่ง ผลบุญไปกับญาติสนิทมิตรสหาย และก็สัตว์โลก ที่เกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ก็ขอให้ได้รับผลบุญผลนี้ไปนำ ศัตรูปองร้ายก็ขอให้เพิ่น ลดละปะวาง ทำการใดก็ขอให้สำเร็จ ทั้งผมและก็ผู้ติดตาม ครับตอนนี้ก็ มาปิดทอง รอยพระพุทธบาทนะครับ เพื่อ ได้ ตั้งหลักปักฐาน ได้ง่ายๆครับ ติดไปจักสามอัน เชิญชวนนะครับท่านที่เห็นคลิปก็มาทำบุญน้ำกันครับ
ตอนนี้ขาสั่นเลยค่ะ
ขาสั้นเบิดแล้ว อ่อนแออีหลีวะ เชิญชวนนะครับ ผู้ใดที่ อยากมาทำบุญ มาเด้อ ไปลงไป ครับตอนนี้ถึงเวลาลงแล้วครับ เชิญชวนนะครับผู้ใด มาทำบุญลองมาเบิ่งครับ มาสัมผัสบรรยากาศเขานางนมกันนะครับ ช่วงนี้มันเริ่มสายแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะเก้าโมงแล้วมั้งครับ เพราะตอนอยู่เขื่อนราชโลธรน่ะ ก็แปดโมงกว่าแล้ว อากาศก็จะร้อนจักหน่อย ถ้าเป็นไปได้ก็มาเช้ากว่านี้ครับ ข้างบนบ่มีหยังขายเด้อ มีแต่ ธูปเทียนดอกไม้ ให้บูชาสักการะ รอยพระพุทธบาทกับพระพุทธรูปสามองค์ที่อยู่ข้างบน สำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้แหละครับ บ๊ายบายครับ